We like to be big and
Did you see a game that made you so excited you almost fainted?
Tards.
4 teams too many to be on?
นี่เจอแล้วคิสซี่
Can you give me something that will remind me of you?
มา รัดคิวให้ดอกไม้ไปเลยนะครับ
<laughs> I'm really touched. If you kiss one today,
มา เลยมาเลยมาเลย
you'll live on. Closer, please.
นี่
Be merciful.
จูจุ๊บไปหนึ่ง ทีนะครับ
It's twice the blessing.
บอกความถึกมาแล้วนี่มียกขาด้วยนะครับ จูบกันดูดดื่มน่าดูเลย
I heard like 10 people made out.
โอ้โห สุดยอดเลยจิมมี่ สัตว์อีกทีอีกที
Will you hang out with me?
I like being alone with you.
You're incredible.
จูบอีกทีนึงนะนี่
Mm.
จัดหนักเลยไอ้เสือจิมมี่
Let's try not to tell anyone.
I'm hungry already.
นี่
Not the hot spot! What are you doing?
นี่
I live for
นี่ถมน้ำลายใส่หน้า มีสะกิดสักหน่อย ไปได้เวลาเรียนแล้ว รู้สึกวิชาเรียนอยู่ข้างในนะครับ ดูกันว่าวิชาอะไร ข้างในข้างนอกวะ เฮ้ยวิชายิมนี่หว่าอยู่ข้างนอก เอ้าไม่ดู แมปให้ดีเลยไปเร็วจิมมี่เดี๋ยวไม่ทันเว้ยโอ้ ฝึกต่อยมวยแน่ๆเลย เราจะพลาดไม่ได้นะครับ
I saw that Hopkins kid playing.